จะเรียกว่าเป็น New Model ก็ได้ เพราะว่านี่คือเจ้า Scrambler 400 XC จะเป็นไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนหน้านี้เนี่ย Triumph เคยออกรถ 400 cc ไปแล้ว 2 รุ่น นั่นคือเจ้า Speed 400 และ Scrambler 400 ซึ่งเป็นล้อแม็ก 19 หลัง 17 แต่วันนี้เขาออกโมเดลใหม่มาเป็น Scrambler 400 XC ทำไมเขาถึงให้ชื่อโมเดลนี้ว่าเป็น Scrambler 400 XC เพราะเขามาพร้อมกับล้อซี่ลวด tubeless คุณจะเห็นได้เลยว่าหน้าเป็นล้อซี่ลวด tubeless ขนาด 19 นิ้วมาพร้อมกับยาง100/90 19 นะ แล้วก็ยางหลังเป็น 17 140 80 17 มันทำให้รถดู Scrambler มากขึ้น เพราะว่าหลายคนเคยบอกว่า เฮ้ย พอมันเป็นล้อแม็กแล้วมันดูไม่สวยเลย นี่ วันนี้เขามีล้อซี่ลวดมาให้แล้ว อ่ะ มาดูที่ราคาตัวรถกันก่อนละกันเขาเพิ่มราคาขึ้นมานิดหน่อยจากตัว 2 โมเดลก่อนหน้า ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 209,950 ก็คือ let's say ว่า 201,000 แหละ 29,950 เดี๋ยวคุณจะได้อะไรบ้าง แน่นอนคุณจะได้ล้อซี่ลวด tubeless ไป แน่นอนคุณจะได้ windshield หน้าที่เป็นเหมือนทรงป้ายเบอร์ การ์ดไฟหน้า engine guard แล้วก็skid plate ที่เป็นอลูมิเนียม ทั้งหมดทั้งมวลนี้มากับตัวรถนะ ตัวรถมีทั้งหมด 3 สี สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีดำ ส่วนตัวมองว่าสีขาวสวยสุดแล้ว และคิดว่าสีที่เป็น iconic จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดใครชอบเรียบๆ สีดำเขามีขายนะ มีทั้งหมด 3 สี มาดูสเปคตัวรถกันบ้าง พอเป็นความสูงหน้า 19 หลัง 17 มันก็จะไม่สูงเกินไปอ่ะ คุณจะสังเกตได้ว่าผมขาเต็มพื้นเลยเห็นไหม เนื่องจากว่าพอมันเป็น 19 17 เนี่ย ความสูงเบาะมันจะแค่ 835 ซึ่งพอคุณสูงสักเมตร75 เมตร78 เนี่ย คุณยืนเนี่ยขาเหลือเลยสบายๆเลย คุณสามารถนั่งได้อย่างสบายๆ หย่อนอิริยาบถได้เลย กับน้ำหนักตัวรถที่ไม่ได้มากจนเกินไปก็ประมาณ 186 โล ถังน้ำมันขนาด 13 ลิตรกว่าๆของเขา กับแรงม้า 40 ตัวของเขา ผมเชื่อมันน่าจะเป็นรถที่ขี่สนุกนะ แต่เราจะไปลองขี่กันว่า feeling การขับขี่เจ้า XC ที่เป็นล้อซี่ลวดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยรวมแล้วผมชอบรถทรงนี้นะ ผมชอบรถทรง Scrambler มากๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความคลาสสิก ถ้าเกิดคุณชอบความคลาสสิกด้วย แล้วก็อยากออฟโรดด้วยนิดๆเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้า Scrambler 400 XC เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คุณได้ ทั้งเรื่องของราคา น้ำหนัก ดีไซน์ขนควบต่างๆ ที่เขาให้มา เดี๋ยวเราไปลองขี่กันว่า feeling การขับขี่บนถนนจริงๆเป็นไง วันนี้อาจจะไม่ได้พาไปลองออฟโรดนะ เพราะว่านี่คือรถ test ของทาง Triumph พระราม 5 ซึ่งเรายืมมานะ มันก็อาจจะต้องดูแลรถ test เขาสักนิดนึง อาจจะไม่ได้พาไปออฟโรดจริงๆจังๆ แต่ว่าจะพาไปลอง feeling การขับขี่ว่าคันเร่งเป็นยังไง คันเร่งไฟฟ้าของเขาเบรกจานหน้า 3 ยี่หลัง 230 มิลของเขาเป็นยังไง feeling การขับขี่เป็นยังไง ไปดูกัน สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำทุกครั้งที่ขึ้นรถใหม่ก็คือ ปรับท่านั่ง เบาะเขากว้างมากนะ ถ้าคุณตัวสูงขายาวคุณนั่งถอยสุดเลย ถึงแม้จะเป็นเบาะ2ตอนนะแต่ว่าเบาะคนขับก็รู้สึกว่ากว้างมากนะ คือเนี่ยนั่งถอยสุดแล้วก็คือแบบขาเหลือเยอะเลย ไม่ต้องห่วงเลย ผมชอบนั่งแบบว่า ให้มันไปข้างหน้าสักนิดนึงแล้วไอ้ขาหนีบถังได้ถนัดหน่อย เพราะ handlebar เขากว้างอยู่แล้วนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าการ control รถมันง่ายขึ้นแล้วกันเพราะ handlebar ที่กว้าง กระจกก็ ค่อนข้างกว้าง เหมือนที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปรถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาทำให้กระจกมองข้างมันกว้างกว่าแฮนด์ ซึ่งมันก็ดีแหละมันมองเห็นชัดดีอะแต่เวลามุดมันอาจจะลำบากนิดหน่อย ยางติดรถที่ให้มาเป็น Metzeler Karoo Street นะ 100/90 19 หลัง 140 80 17 Metzeler ก็เป็นยางชั้นนำอยู่แล้วนะ Triumph อ่ะเขาก็ต้องเลือกแบรนด์ชั้นนำมาประดับรถเขาอยู่แล้ว และจะบอกว่ายางไซส์นี้ตัวเลือกก็ค่อนข้างเยอะนะ19 17 นี่ก็ ตัวเลือกยาง aftermarket ก็หลากหลายอ่ะใช้คำว่าหลากหลายแล้วกัน เครื่องมี6เกียร์นะบางคนคิดว่ามี5เกียร์แต่ขี่เกียร์5อยู่ตั้งนานไม่ได้งั้น6อะไรอย่างเงี้ย มี6เกียร์นะอย่าลืมมี6เกียร์ คุณสามารถเตะเกียร์6ได้ด้วย บางคนแช่อยู่เกียร์5รอบตึงอยู่ตั้งนาน มี6เกียร์นะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ทำได้ค่อนข้างคลาสสิกนะความเร็วอยู่ซ้าย ไฟบอกเกียร์อยู่ตรงกลางแล้วก็ข้างไฟบอกเกียร์ก็จะเป็น วัดรอบ เกจน้ำมันกับข้อมูลโดยรวมจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวานะ เฮ้ยผมชอบนะขี่แบบว่ารอบเครื่องไม่สูงอ่ะผมเป็นคนชอบรถแรงบิดสูงอยู่แล้วผมเคยบอกไปในทุกๆคลิปแล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบรถที่ แรงบิดสูง ทำให้อัตราเร่งดีแต่ว่าไม่ได้ชอบรถที่แบบซิ่งจ๋าอะไรอย่างนั้นนะ เพราะเวลาผมขี่ผมจะชอบแบบเนี้ยเกียร์6ความเร็ว80รอบเครื่องอยู่ประมาณ 5,000 อะไรอย่างเงี้ย นอกจากจะช่วยประหยัดน้ำมันแล้ว มันก็จะทำให้ เครื่องยนต์สึกหรอช้ากว่าเดิมบางคนแบบ เค้นตลอดเวลามันก็ รถมันก็เหนื่อยนะ ถังน้ำมัน13 ลิตรเนี่ยผมถือว่า ถ้าใช้เดินทางก็ ก็ไม่แย่นะ อาจจะดูไม่เยอะแต่ก็ไม่แย่ ช่วงล่างที่ให้มาหน้าเป็น upside down นะ ถึงแม้ระยะยุบเขาจะไม่ได้เยอะอลังการอะไรมากแค่ 150 มิลลิเมตรแต่ว่า มันก็ให้ความนุ่มนวลที่ดีนะ แล้วก็ โช้คหลังเป็นแบบปรับ preload ได้นะ ทำให้วันที่คุณต้องมีผู้ซ้อนหรือว่า ต้องบรรทุกสัมภาระเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไร โอ้วันนี้ลมแรงนะ บังลมนี่ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะ เหมือนใส่ประดับไว้เฉย ตัวโดนลมเต็มๆอยู่ดี แต่คุณก็ต้องทำใจไว้แล้วแหละว่าถ้าคุณซื้อรถ Scrambler น่ะ ถ้านั่งคุณนั่งท่านี้คุณจะหลบลมยังไงอ่ะ เนี่ยนั่งอย่างเงี้ยนั่ง Scrambler อย่างเงี้ยคุณจะหลบลมยังไงอ่ะถูกไหมล่ะ ใช้ได้นะผมชอบนะ 210,000คุณได้ขี่ Triumph คุณได้ขี่รถโซ Scrambler คุณจะเอาไปแต่งให้ท่อมันออกบนหรือว่าคุณจะเอาไปแต่งให้ มันลุยได้มากกว่านี้อันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยแต่ว่านี่คืออุปกรณ์มาตรฐานที่ทางโรงงานเขาให้มานะ Traction Control ABS แน่นอนมันมีอยู่แล้วนะ ซึ่งสามารถปิดได้นะ ถ้าคุณใช้งานแบบออฟโรดคุณจะต้องปิดมันอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้เรา on road เนี่ยก็ช่างมัน ใช้ได้ใช้ได้ แป้นเบรกเหยียบถนัดดี รู้เลยว่าถ้าออฟโรดแล้วต้องยืนเนี่ยแป้นเบรกก็จะ หาง่ายอะ ออฟโรดหน่อยก็คุณก็ยืนไปดิเนี่ยแล้วก็ออกแบบพักเท้ามาให้คุณสามารถยืน control ตัวรถได้ ในระดับหนึ่งอะนะ เวลาคุณต้องแบบเข้าถิ่นทุรกันดารอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ enduro จ๋านะบอกไว้ก่อนว่าคนเอาไปลุยหนักๆมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่ารถมีแรงอัตราเร่งที่ดีแรงบิดที่ดีตอบสนองได้ทุกย่านความเร็ว แล้วก็ด้วยระบบเทคโนโลยีแพ็กเกจกับระบบเบรกที่ไว้ใจได้ของเขา ผมเชื่อว่ามันน่าจะใช้งานแบบจริงๆจังๆแล้วไม่ต้องกังวลอะไรอะนะ ส่วนเรื่องการ service maintenance ก็ อาจจะแพงกว่ารถญี่ปุ่นนิดหน่อย ต้องทำใจไว้นิดนึงอันนี้ก็เรื่องจริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ เช่นยาง ถ้าไซส์นี้ก็สักคู่ละประมาณหมื่นนิดๆ10,000 ส่วนนี้ยางทางเลือกก็เยอะ โซ่สเตอร์ก็ปกติเพียงแต่มันอยู่ฝั่งขวาเท่านั้นเอง บางคนก็จะแบบหันไปเอ้าเฮ้ยเบรกกูหายอ๋อเปล่าสเตอร์อยู่ฝั่งนี้จานเบรกอยู่ฝั่งนี้ ไปได้นะ โดยรวมก็ ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะเป็นรถคู่ใจคุณที่คุณจะขี่เที่ยวขี่ชิลแล้วได้ความเท่ด้วยนึกออกว่า ได้ความแบบ ความ cool อ่ะความแบบว่า ผู้ดีอังกฤษอ่ะก็โอเคแต่ถ้าคุณจะไปลุยที่มันสมบุกสมบันจริงๆผมก็อาจจะไม่แนะนำเพราะว่าทรงรถเขาไม่ได้สร้างมาแบบนั้นน่ะทรงรถเขาสร้างมาให้คุณแบบลุยได้นิดหน่อยแต่ถ้าคุณต้องการจะลุยจ๋าๆเลยผมแนะนำเป็นรถออฟโรดเถอะรถ enduro เถอะ เฮ้ยผมชอบอ่ะ ถ้างบเท่านี้นะ210,000กูจะซื้อ Scrambler อะไรอ่ะ ไม่มีอ่ะ ทรง Scrambler ที่ราคา200,000ไม่มีอ่ะมันจะไป200,000กลางปลายไปเลยหรือไม่ก็ ถ้าขยับเป็นตัวใหญ่ของเขามันก็จะ400,000ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย handling ดีเพราะว่าแฮนด์กว้างมากๆนะดูเด็กท่านั่ง แฮนด์กว้างเติบเลย ระบบเบรกไว้ใจได้อยู่แล้ว จานเบรก320มิลนะทุกคน จานหลัง230จานหน้า320ไว้ใจได้อยู่แล้ว แนะนำว่าถ้าเข้าออฟโรดก็ อย่าเบรกหน้าแรงมากนะ คุณอาจจะกลิ้งได้ performance การหยุดรถของจานเบรกหน้าเขาค่อนข้างแน่นอนจริงๆ บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นรถ Scrambler นะ ไม่ใช่รถ Enduro คุณต้องแยกประเภทของมันออกจากกันให้ชัดเจนก่อน ถ้าคุณจะเอาไปลุยแบบลุยเละเทะ มันอาจจะไม่เหมาะเพราะ ground clearance ที่ไม่ได้สูงมากนัก เพราะน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปทางที่มันแบบค่อนข้างจะลูกรังหน่อย ทุรกันดารหน่อย มันอาจจะไปได้ แต่ถ้าเกิดทางที่มันฝืนขีดจำกัดเกินไป มันอาจจะไปไม่ได้ แต่ด้วยราคา 29,950 บาทของเขา กับของที่เขาให้มาดีไซน์ branding ทุกอย่างที่มันลงตัวออกมาเป็นเจ้า Scrambler 400 XC เนี่ยผมถือว่าถ้าคุณกำลังมองหารถ Scrambler ขี่เล่น ขี่กินกาแฟ ขี่ชิล ขี่เท่ อาจจะออกต่างจังหวัดด้วย แน่นอนมันออกต่างจังหวัดได้อยู่แล้วมัน 400 cc เนี่ยผมถือว่า performance engine ขนาด 40 ม้าเนี่ยเดินทางสบายถังน้ำมัน 13 ลิตรก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป น้ำหนักตัวรถก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปสำหรับรถเดินทางนะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณมีคนซ้อนด้วยอาจจะลำบากนิดนึงเบาะซ้อนเขาค่อนข้างเล็กแต่คนขับสบายแน่นอนเพราะเบาะเขาค่อนข้างกว้าง ถ้าคุณกำลังมองหารถแบบนี้ Scrambler 400 XC จะเป็นคำตอบให้คุณได้แน่นอน ยังไงวันนี้ขอบคุณ Triumph พระราม 5 มาก ๆ ที่ให้ยืมรถทดสอบมาจริง ๆ อ่ะ อยากเอามาทดสอบร้านนี้แหละ แต่ว่าเกรงใจรถเขาเพราะว่าอันนี้เป็นรถ demo เขานะ เรายืมมานะ มันก็ ถามว่ามันไปได้ไหม มันไปได้ แต่ไปได้ถึงขีดจำกัดจุดหนึ่งเท่านั้น คุณอาจจะไม่สามารถพามันไปทุรกันดารได้ไกลมากกว่าที่คุณคิดแบบ อลังการงานสร้างขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดทางที่มันแบบพอไปได้อย่างทางลูกรังทางออฟโรดหรือว่าถ้าให้ยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นพวกเขากระโจม เขากระโจมก็ยังเริ่มรู้สึกว่าเริ่ม hard สำหรับเจ้ารถพวกนี้แล้วนะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างเยอะของเขา แต่ถ้าเกิดคุณต้องการรถแบบนี้ ผมเชื่อว่า 400 XC Scrambler เนี่ยจะเป็นคำตอบให้คุณได้แน่นอน